เปลี่ยนคนธรรมดาเป็นนายหน้ามืออาชีพนะคะ วันนี้มีคนถามโค้ชมาค่ะว่าโค้ชคะไม่ทราบว่าอาชีพนายหน้าเป็นอาชีพจับเสือมือเปล่าอย่างที่ได้ยินจริงหรือเปล่าคะ วันนี้โค้ชจะมาบอกว่าจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าอาชีพนี้ใช้ต้นทุนในการทำงาน ต่ำมาก ถ้าเปรียบเทียบกับรายได้ที่ได้รับนะคะ แตกต่างจากอาชีพอื่นๆนะคะ ที่อาจจะมีต้นทุนสินค้าอย่างเช่นคุณขายลูกชิ้น คุณก็ต้องมีค่าลูกชิ้นค่าที่ค่าเช่าที่ค่าลูกน้องนะคะ ค่าน้ำจิ้มค่าไฟค่าแก๊สอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งจะต้องมาหักออกจากค่าใช้จ่าย ส่วนอาชีพนายหน้านะคะ เป็นอาชีพที่ อย่างมากคุณก็มีค่าน้ำมัน ค่าโทรศัพท์นะคะ ค่าการตลาด แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มันต่างกันมากเลย ถ้าคุณขายลูกชิ้นไม้หนึ่ง คุณอาจจะได้กำไร หนึ่งบาท สองบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดขายอสังหาทรัพย์หนึ่งอย่างเช่น ราคา สามล้าน คุณได้ เก้าหมื่น เห็นความแตกต่างไหม สามเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าหมื่น นะคะ คุณอาจจะลงทุนเรื่องการตลาด เรื่องเอ่อค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมันรถไปสัก ห้าพัน สิ่งที่คุณได้คือ เก้าหมื่น เห็นความแตกต่างไหมคะว่ามันชัดเจนกันขนาดไหนนะคะ แต่ เหตุผลที่หลายคน อยู่ไม่ได้นะคะ อยู่ไม่ได้ในอาชีพนายหน้า เพราะว่าไม่ได้โฟกัสนะคะ ไม่ได้ทำอย่างเดียว ทำหลายอย่างจับฉายไปหมดนะคะ ทำให้ รายได้ของนายหน้าไม่กระเตื้องนะคะ เข้ามาแล้ว รับทรัพย์เข้ามาแล้วทำการตลาดแล้วขายไม่ได้สักที ก็ไม่ได้ไปนั่งวิเคราะห์ว่าทำไมถึงขายไม่ได้นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยอาชีพนายหน้าเนี่ยสำคัญตรงจุดนี้เลย คุณต้องวิเคราะห์ทรัพย์ให้ออกนะคะว่าทำไมถึงขายไม่ได้ แล้วต้องสามารถเจรจาพูดคุยกับเจ้าของให้ได้ด้วยนะคะว่าเหตุใดเราควรจะทำแบบไหนที่จะทำให้ทรัพย์นี้ขายได้นะคะ ก็ประมาณแบบนี้คล้ายๆกับอาชีพหมอพยาบาลพวกนี้ล่ะค่ะ ลงทุนไม่ได้มากแต่ได้รายได้สูงนะคะ เนื่องจากเป็นงานเทคนิคนะคะ ซึ่งจะต้องใช้ความสามารถพิเศษอ่ะลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นฟันธงเลยค่ะ อาชีพนี้เป็นอาชีพจับเสือมือเปล่าค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะ inbox ถามโค้ชมาได้เลยค่ะ